อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม RV Mode Carano Chess นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเป็น combo อ่า Element นะวันนี้จะเล่นเป็นสี่ Element แล้วก็สาม Demon สอง Elf นะครับหนึ่ง Tank นะ หรือหนึ่งลิเลียนะครับประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมล็อกช้างไว้เลยนะ ผมเจอช้างเดี๋ยวผมล็อกช้างไว้เลยแล้วกัน ก็น่าจะได้โลนะครับเกมนี้ ส่วนมากเล่น Element ผมจะโลนะ ช่วงนี้ Element ก็จะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า คนคอมเมนต์น่าจะ ชอบ Element กันเยอะมากเลย ที่ผมไปไล่ดูที่ผมแคปไว้นะ มันค่อนข้างที่จะมี Element เยอะมากนะ ก็เลยว่า ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงดีถ้าจะไล่เนี่ยมีแต่ Element แน่เลย ไล่เรียงเรียงเรียงตามที่ผมแคปมานะมันก็ไม่ได้อีกมันจะ Element เยอะไปนะครับ Element มันจะมีทุกคลิปเลยมันก็ไม่ได้นะ ผมอาจจะลงแบบ วันนี้ Element พรุ่งนี้อาจจะเป็น comp อื่นแล้วก็ Element comp อื่น Element ประมาณนี้นะ ที่ผมจะที่ผมที่ผมคิดไว้ที่จะลงนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ จะหา comp อื่นมาคั่นแล้วก็ Element นะครับเพราะว่า Element น่าจะประมาณ ห้าหก คลิปเลย ที่คนขอเข้ามานะครับอันนี้ก็คลิปหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ารีแรงวันนี้หรือเปล่านะครับ เห็นมันแจ้งขึ้นมาตอน อ่าสามทุ่มมั้ง ที่ผมไปกด ที่ผมไปดูในแรงของปกตินะของห้าห้านะครับ แต่คาราโน่ไม่รู้ว่าจะรีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมต้อง ไม่รู้ว่ามันจะปิดนาน นานไหมเดี๋ยวอาจจะอัดคลิปไว้ก่อนนะครับอัดคลิปของ วันอังคารนะ วันนี้อัน คลิป Element นี่เป็นเป็นคลิปของวันจันทร์นะครับของวันอังคารก็ ลงอะไรเสร็จเดี๋ยวมานั่งอัดคลิปกันต่อเลย น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ากลัวมันปิดเซิร์ฟนานไง เดี๋ยวไม่มีคลิปลงของวันอังคารนะครับ น่าจะยาวเลยทีนี้ คาราโน่ก็น่าจะรีพร้อมกันนะผมว่า ปกติเขาจะรีพร้อมกันเลย สองแรงเนี่ย มาครับช้างนะ ช้างกับฮายาเตะนะครับ หายาสองครับ คิกซี่มานะ คิกซี่มาสองตัวเลย <laughs> แต่เทลยังไม่มานะครับ แต่คิกซี่มาแล้วอะ
Stop at nothing.
ลง Shadow Hand ไปก่อนครับ โห ไอเทมชิ้นที่สองล็อกคิว ชิ้นแรกดีอยู่นะตายเกิดอะ แต่พอมาเป็นล็อกคิวเนี่ย โอ้โห ยากเลย คลิปนี้ผมว่ามันจะยากตรงที่ม้านะครับ ถ้าม้าไม่ออก คอมโบไม่ครบเลย ถ้าดวงไม่ดีม้าไม่ออกคือคอมโบไม่ครบนะครับ จบประมาณนี้ เดี๋ยวผมโยนนะ เทิร์นนี้ จะโยนดีไหม โยนแบบนี้ดูดิ มันจะแพ้ไหม ทุกคนว่าผมจะแพ้ปะ ผมโยนนะ ผมลงแบบโยนนะเนี่ย ผมลงสอง Element แล้วก็หนึ่งฮายานะครับ แต่ไอเทมผมก็ใส่หมดเลย มาล้วงฮายาดิ โอ้โห ฮายาเขา โอ้ตีช้างทั้งวันอะวัน โอ้โห กว่าจะมาล้วงฮายาผมหายคู่แพ้ เอ้า ผมชนะนะเนี่ย โอ้โห เหลือจะเชื่อ โอเคครับ ไม่เป็นไร ชนะก็ชนะ อะไรเนี่ย โอ้โห แทบจะไม่มีตัวเก่งเลยนะที่ผมลงไป อืม เอาอะไรดีเนี่ย โอฟไหม โอฟแล้วกันนะครับ ใส่ฮายาก่อนก็ได้ ลัมเบอร์ รีบสี่เมนเลยได้ไหม เนี่ยขาดแอสเซนกาตัวเดียวละ จะสี่เมนละ หรือเทลมาก่อนก็ได้นะครับ เล่น Elf ไปก่อน ต้องหาเทลกันเลย ตอนนี้ ไหวไหม โอ้ถ้ามีเกาะสะท้อนผมว่ายอนมีตายอ่ะ โอ้ฟอเรนไม่ได้แทงเลย ถ้าได้แทงก่อนก็น่าจะดีนะครับ โหยอนเขาซอยยับเลย อื้อหือ เซลฟิล่ามา
Magic pervades everything.
แต่ดาซี่ผมไปไหนเนี่ย โอ้บ้านนั้นเขามีเทลแล้วเขาเล่นสองเอลแล้วอะ ทำไมของเขามาเร็วจัง ตอนที่เราเล่นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมาช้าทุกอย่างเลย ผมบอกเลย ถ้าเราเจาะจงมาเล่น Element Element ก็จะมาช้า มาเล่นบีดก็จะไม่ออก สมมติว่าเราจะเล่นบีดอย่างเงี้ย แล้วจะพวก Element for Sub จะมาเยอะมาก ผมพูดเลย มันจะแปลกๆแบบนี้แหละ หืม ไว้หรือเปล่า ฮายา โอ้โหเหลือฟอเรนไม่น่าจะไหวครับ อืม น่าจะ skill ใส่ตัวของดาซี่นะ โอ้โหเรียบร้อย วีล่า อ่า มาแล้ว เทลมาแล้วครับ สวย สองเอลละ อ๋อ ผมจะเอานี่ให้ช้างดีไหม ฟอเรนก็ได้มั้ง ฟอเรนก็น่าจะโอเคนะครับ ไม่รู้จะได้แทงหรือเปล่า โอ้โห ไหวบ่นี่ ช้างสองด้วย ฟอเรนแทงยอนจบเลย แทงดิลูก โอ้โห อ่ะ ชนะละ แล้วมาเก่ง turn เก้าล่ะครับทุกคน อะไรครับเนี่ย ก็คอมโบหลักๆก็ สี่เมนสาม Demon นะครับ แล้วก็สอง Elf นะ ประมาณนี้นะครับ หูยอน ถ้าเทนไม่ได้ลงก็อาจจะ ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าคอมโบมันยังครบอยู่นะ ก็ จะพยายามลุ้นให้ติด top สี่ก็โอเคละ อืม ลงเซฟิล่านี่แหละ
Of all life.
แอสเซงกาไม่มานะครับตอนนี้ ถ้าแอสเซงกามาเนี่ย ได้สาม Mage ด้วย สี่เมนด้วย โอ้โห ไอเทม เหลือจะเชื่อ ถ้าจะมาขนาดนี้เกาะสะท้อนมาเลยสักอันนึง ให้บ้านฝั่งนู้นเขาซอยแบบ ช้างผมสะท้อนกลับหนักๆเลย โล อันนี้คิกซี่นะครับ คาถาใบคิกซี่ถือว่าเก่งนะ อันนี้ช้างก็เอาไป ถ้าช้างสองจะดีมากเลยเนี่ย ไอเทมช้างเนี่ย ตอนนี้ผมเวลเจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวหาเทลสองหรือคิกซี่สองก็ น่าจะพอเล่นได้แล้ว เสียงก็เปลี่ยนตลอดเลยเวลาพูดนะ เวลาพูดเยอะๆเสียงมันหายแล้วตอนนี้ โอ้ฮายาสมุทร เออไม่ใช่ฮายาไกอา อู้ฟอเรนแทงหายเลย เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดครับช็อตนี้ อือหือ มาสิบสองลงมาลงมา มาอยู่กับผมก่อน อย่าเพิ่งแซงขึ้นไปข้างบน โอ้โห ตัดเลือดกับสมุดเขียวมีไกอาด้วย ผมเอาอะไรดีวะ สมุดเขียวแล้วกันนะ ตัดเลือดเอาไว้ก่อน เพราะว่าสมุดเขียวเดี๋ยวให้ม้าด้วยไงประเด็นนะ มีม้ามีเทลนะครับ ตัดเลือดก็ โอ้โห ตัดเลือดก็สำคัญนะ สมุดเขียวก่อนนะ ค่อยว่ากันอีกทีนึง โหดึงไปอะไรตรงโน้นนะโหแล้วมีทอยด้วย น่าจะยิงช้างผมนานอยู่นะถึงแม้ช้างผมจะดาวเดียวนะครับแต่เทลผมก็ยิงนานเหมือนกัน จะตายเองนะเทลผมเนี่ย โอ้โหตีแต่ตัว support โหแตกนะเนี่ย โอ้โหแพ้ โอ้โหเทลผม เรียบร้อย เทลตีแต่ตัวมีนอร์แมนนะครับอ้าวแอสเซนก้าผมมาสักที รอนานจัดเลยมา สี่ Element แล้วครับ แล้วก็สอง Elf นะสาม Mage เมื่อกี้ถ้ามีตัดเลือดชนะเลยนะ <laughs> แต่ไม่ได้เลือกตัดเลือดมาไงโอ้โห เลือกเป็นสมุดเขียวมา ไม่เป็นไรครับอยู่ที่การตัดสินใจการเลือกไอเทมด้วยนะ เวลาเราเล่นแต่ละคอมโบนะครับ ถ้าเราเลือกดีก็นั่นแหละมีใช้ไปกว่าครึ่ง ถ้าเลือกผิดก็งานงอกแล้วครับทีนี้ โหมีแต่นอร์แมนว่ะพวกนี้ ไม่ได้สับครับช็อตนี้ เฮ้ยเน็ตหลุดนะเนี่ยบ้านเนี้ย ไม่หลุดว่ะ ตื่นมาแทงแน่ฟอเรนอะไม่แทงเว้ย หลุดนะเนี่ยสิบห้าแต้มลงมา ไปอยู่อะไรที่หนึ่ง โหช้างผมยังไม่สองเลยคิดเอาแค่นั้นนะ ตอนนี้ก็ขาดแค่ม้าตัวเดียวนะครับขาดม้าตัวเดียวเลย คอมโบก็ครบแล้ว สตันเหมือนกันโอ้โหฟอเรนเปิดแทงด้วย โอ้โหไม่ได้ล้าง ไอ้ตีฟอเรนฝั่งนี้ก่อน สวยชนะนั่นเนี่ยชนะอยู่ชนะอยู่ โอเคครับสิบเจ็ดมา เริ่มจะได้แล้ว แต่ต้องหาตัวของช้างสองดาวก่อนตอนนี้ โดนแทงหายเลยช้างผม ไม่มีความอึดความอะไรเลย คนแย่งเล่นช้างเยอะอยู่นะเนี่ย โหลิกเตอร์ ซิลสอง เหลือแอสเซนก้าสองนะครับแล้วก็ช้างสอง ถ้าสองดาวทุกตัวจะโอเคเลย
Speak my true name. What is my target?
Justice reigns supreme.
โอ้โห บัตรอัพดาว แทนที่จะเอาตัดเลือดมาให้นะ นะ จะแปดละ
Don't worry, I won't bite.
ลงลิเลียไป ก่อน
Go on, amuse me.
อย่างน้อยก็หลับหนึ่งตัวนะ มารีบขึ้นเก้าก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบหาก็ได้มา แต่บางทีมันก็ต้องใช้นะ ตัวม้าเนี่ย โห แล้วเปต้าตัดเลือด ไหวปะเนี่ย โอเค โดนปาดไม่เยอะนะครับ โอ้ สตันสวย มาเดตัดเลือดไม่มีไม่เป็นไรครับ วัดกันที่ damage แล้วตอนนี้ เอา damage เข้าสู้แล้ว สวย ไปลุ้น item กันต่อครับ turn สิบหก อ่า ตัดเลือดผมมาแล้ว สวยงาม อ่ะ เทลครับ ช้างไม่สองว่ะ ดาวเดียวตั้งนานนะเนี่ย ที่ผมต้องรีบขึ้นเก้าก็คือ ถ้าผม อยู่เก้า
Only you can prevent magic pervades everything.
ผมจะลงคอมโบมันครบไง ม้ามาช้าช่างมัน นี่
Listen.
แต่ก็อยาก ก็อยากให้มันมาเร็วๆนะ มันจะได้เล่นง่ายๆ
True name. I dare you.
อืม ฟลอเรนติโน ที่หายแล้วแทงแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห หายหมด เฮ้ย สตันไปลูก สตันไป ปั๊บ อื้อหือ แล้วไม่ตีเทลตัวนั้นก่อนด้วยนะ เรียบร้อยแพ้ โอ้โห เทลสองผมสู้เทลหนึ่งไม่ได้เลย เฮ้ย เริ่มท้อละ ยังไงดีทุกคนช้างไม่สองว่ะ แต่ก็น่าจะ พอยืนยืนติด top ได้อยู่ผมว่า บ้านอื่นเขาช้างสองกันหมดเลย
Magic pervades everything.
โอ้ไอเทมบีเขาก็ไม่ค่อยดีนะแต่เขา stun สวยว่ะ
Justice reigns supreme. I'll let my fist do the talking. Speak my true name. I dare you.
อืม stun โอ้โห สวย stun สวยจัดช็อตนี้โอ้แล้วเปต้าเขาป่าอย่างสวยเลย เขาสวยกว่าครับ โหเรียบร้อย คิกซี่ลูก คิกซี่ใบแล้วสวยอือ เอาชนะเว้ย สวยครับสิบเก้าเฮ้ยเยอะนะ เริ่มจะเยอะละ มาแอสเซนกาสองครับ โอ้มีเทนละ
Justice reigns supreme. Knights, to me!
ลงเทนก่อนดีกว่า อ๋อผมโยก item ให้เทนดีกว่า item จากช้างเนี่ย อย่างน้อยเทนก็มี damage ช่วยนิดนึง โอ้โหเราเจอบ้านนี้อีกแล้ว stun สวยจัด โอ้ stun เทลผมอีกแล้วอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับเทนสับก็ไม่หาย โอ้เหลือสามตัวนี้อีกแล้ว อืมยังไงดีวะเนี่ย
The door to another dimension opens now!
ดาซี่มา โอเคจะเก้าแล้วครับค่อยว่ากัน ผม <laughs> เอามาแอบข้างนี้แล้วกันนะ อ่ะอย่างนี้ work ไหม คลิกซี่ใบข้างหน้า ลองดูครับ แต่ไอ้สองตัวตรงกลางเนี่ยโดน stun แน่นอนแต่เทลผมไม่โดน เทลผมไม่โดนผมก็โอเคละ ไป ไหวไหมเนี่ย โอ้โหเหลือจะเชื่อครับไอเทม บาดทับดาวมาอีกแล้วเทนเอาไปเลย อีกอันนึงรอม้า ไม่อัพช้างด้วย ช้างอีกตัวเดียวเองอะดูดิช้างบ้านอื่นเขาสองดาวหมดเลย ผมงงเลยอะไรวะ โอ้โหแล้วม้าไม่มาด้วย คอมโบจะครบไหมเนี่ย ให้เซงก้ามายืนรับให้ก็ได้มั้ง อ่ะอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยบ้านนี้สตันสวยตลอดเลย
Universe unfolds around me.
โอ้ หมาโบกด้วยชิบหายแล้ว โอ้แล้วมีทอยด้วย สลับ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  <laughs> สลับมาอีกฝั่ง โอ้ แล้วมาเจอช้างมีทอยด้วยนะ ปักโอ้โหสับไม่เข้าเลยเหรอ อย่าอย่าอย่าแทงอย่าแทงโอ้โหแทงจนได้ ลูกผมเจ็บนะเนี่ยเธอเนี่ย เทนสับลูก บุ๊บหือ อ๋อย่อนอะไรมันไปอยู่โน่นวะน่ะ เอาดิเอาดิสตันละสตันละ มาดิ เรียบร้อยเอาวะเหมือนจะแพ้นะเมื่อกี้ โอ้ตัดเลือดมาอีก เออเอาอีกแล้วกัน เทนไหม เทนผมสองนะ ใส่ช้างไปก็ได้ จะให้คิกซี่ก็ได้นะ
The universe unfolds around me.
มันไม่ผิดนะครับ อ่ะมาหลอดสอง แล้วผมจะลงอะไรเนี่ย
I will see my destiny to the end.
เทลสตันอีกตัวแล้วกันตรงนี้ มา ยังไม่แตกสักบ้านนะครับตอนนี้
The door to another the
โอ้โหแล้วมาโอ้โหแล้วรับอย่างสวยเลย อืโดนมาโดนเทลผมด้วย เรียบร้อยปะเนี่ยสตันลูก เออ สตันก่อนตายก็สวยอยู่เทนซับ เทนเทนผมสองนะเทนผมสองอืมไม่ได้สับอ่ะแตกไปหนึ่งครับ ต้องหาม้าด่วนๆเลยตอนนี้ โอ้มาหลอด ลิกเตอร์เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผม อ่ามาสามเดย์ละ เดี๋ยวเอามายืนค้ำให้เทลดีกว่า ผมวางตรงนี้เทลผมจะโดนสตันอีกไหมเนี่ย ใส่สมุดเขียวให้ไปเลย โอ๊บ เทลก็ได้ ถามว่าโอ้มันช่วยอะไรนะครับ เทลมันก็สตันอยู่แล้วก็นั่นแหละบวกความถึกเข้าไป แต่ให้มาหลอดก็โอเคนะ โอ้โห แม่ฟูเปต้าปาดต่อ โอ้โหเหลือจะเชื่อ โอ้โห เน็ตรูด โอ้โห บ้านนี้อะไรเนี่ย โอ้ ฟอร์เรนเดมิกอส โอ้โห แม่ฟูด้วย เปต้าปาดต่อ โอ้ช้างไอเทมโคตรถึก อุ้ย บ้านนี้ก็หลุดเหมือนกัน อะไรวะน่ะ โอ้โห เรียบร้อย โอ้เหลือสิบแปดแต้มเลยทีเดียว อะไรวะเนี่ย อ่ะ ดีแลกผมมาแล้ว ได้ลงเทนแล้ว
Water.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมเอาเทนลงนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวยกไอเทมให้เทนก่อน อ่ะ โอเค ประมาณนี้ก่อน ไม่ทันละ โอบอยู่กับเทลอยู่เลย ปัก อ่ะ ม้าโดดหายครับฝั่งนี้ เปต้าไม่มีตัดเลือดน่าจะได้ครับ ม้าไม่มีอะไร โอเค ตายละ โอเคครับ เรียบร้อยครับ น่าจะติดสีแล้วนะ บ้านเดมิกอสเมื่อกี้น่าจะตบได้อะนั่นไง โอ้โห แล้วไปตบบ้านแรกด้วย โคตรเอาเลยบ้านนี้ เฮ้ย อ๋อ แล้วโยกไปเล่นสองฟอร์หรอ เฮ้ย เขาโยกไปเรื่อยว่ะ แต่เมื่อกี้เขาโอเคแล้วนะ เปต้าแรงด้วย ปาดทีนี้หายเลย ผมอยากรู้ว่าช้างผมไปไหนวะ ตอนนี้ติดสี่แล้วนะครับ โอ้โห แล้วม้าฟูลเซตด้วยบ้านนี้ ไม่รู้จะแก้ยังไงเลยนะ ต้องหลบอย่างนี้มั้ย น่าจะได้อยู่นะครับ หลบอย่างนี้ไปก่อน ลืมเอาอันนี้ให้เทนด้วย ตัดเลือดให้เทนดีกว่านะครับ อืม ช้างจะคุ้มไหม หรือม้าดี ผมว่าม้าน่าจะคุ้มกว่า ช้างดาวเดียวมันไม่ค่อยจะคุ้มนะครับตอนนี้ โอ้โห มงกุฎมาให้เทนด้วย โอ้ ตัดเลือดมาอีก คิกซี่ไหม เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่อะไรให้เทนเยอะแยะวะเนี่ย อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะ คิกซี่ใบตัดเลือดอยู่ฝั่งนั้น อ๋อ อืมให้ม้าอีกอันหนึ่งก็ได้อันนี้ไอ้ช้างไป ไม่รู้จะให้ใครละไอ้ล็อกชิลเนี่ยมาหลอดก็ เอ๊ะช่างมันครับเดี๋ยวหาช้างสองก่อน โหมีแต่เทลอะ ช้างผมไปไหนเนี่ยโอ้โหมา โหแล้วมาเจอบ้านนี้อีกแล้วโอ้โหแล้วไม่เจอช้างด้วย หืมเทนสับก็ไม่หาย โหเน็ตหลุดครับแตกเลย ไม่ได้เช็คบ้านเขาไงไม่ได้เอาม้าไปค้ำไว้ฝั่งโน้นด้วย โหเรียบร้อยครับ มัวแต่ไปดีหาตัวของช้างนะ โอ้โหนี่ไง เพิ่งจะออกเหลือจะเชื่อช้างดาวเดียวตั้งนาน เทิร์นยี่สิบหกเพิ่งจะสองดาวทุกคน โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วไม่เป็นไรครับก็ ถือว่าพยายามละได้แค่นี้จริงๆ อ๋อได้ที่สามอยู่ครับก็ยังดีนะ นึกว่าจะติดสี่ได้ที่สี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสี่ Element สาม Demon ก็สอง Elf นะ โหสู้บีดไม่ได้เลยเมื่อกี้ โดนเขา สามสี่ รอบไม่ไม่เคยชนะเลย บ้านแรกอะ โอเคผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้า ผมจะทำคอมโบอะไรก็ฝากติดตามผมนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ